คนวันอาทิตย์นะได้ไพ่สองถ้วยไพ่นี้ดีนะครับ คุณได้ไพ่ใบดีใบแรกหมายเลขสองเป็นสองถ้วยนะครับ ตรงนี้ ดูแลสุขภาพตัวเองหน่อยนะ ถ้าช่วงนี้ดูแลสุขภาพรูปร่างหน้าตาความสวยความงามจะดีมาก ไพ่เครื่องหมายที่เป็นแบบนี้บางคนเนี่ยเขาจะ สนมันเป็นเครื่องหมายที่เกี่ยวกับการดูแลรักษาตนเองด้วย นะครับนอกเหนือจากเรื่องของมิตรภาพแล้ว นะ บางคนก็จะ ซื้ออาหารเสริม นะบำรุงผิวบำรุงภายในประมาณนี้ นะหรือไปหาหมอ ตรวจสุขภาพก็จะดีมากๆนะเดี๋ยวดูว่าดีมากดีน้อยขนาดไหน พรุ่งนี้วันที่สองนะได้ไพ่เลขสองพอดี อ่าขออีกใบหนึ่ง โอ้ ได้ไพ่สี่ถ้วยธาตุน้ำหมดเลย นะ สามหนึ่งถ้วยโอ้ธาตุน้ำหมดเลยช่วงนี้ ใครเกิดวันอาทิตย์แล้วมีรักใหม่ มีมิตรภาพใหม่ๆเพื่อนฝูงใหม่ๆดีเลย อืมดีถ้าพูดถึงของใหม่นะ อ่าของเก่าไม่เป็นไร เดี๋ยวดูก่อน มีเรื่องเครียดๆเข้ามา ประเดิมสัปดาห์แรกของปีใหม่มีหลายอย่างต้องจัดการนะครับ มีหลายอย่างต้องจัดการเดี๋ยวผมทายสั้นๆง่ายๆเลยแล้วกันว่า ดูธาตุก่อนนะ คุณมีไพ่ใบใหญ่อยู่แค่ใบเดียว ก็คือไพ่เดวิลเดี๋ยวปิดปิดหน่อยเซ็นเซอร์หน่อย ไพ่เดวิล คนวันอาทิตย์เนี่ย ไพ่ Devil มีใบเดียวไม่ได้อยู่ในตำแหน่งสำคัญ แต่ไพ่ใบเล็กต้องผสมธาตุสิบ อันนี้เป็นธาตุไฟธาตุดิน ธาตุน้ำธาตุลมครบทุกธาตุ แต่ว่าระวังสุขภาพของเพศหญิงที่เป็นญาติ เพศหญิง ลูกก็ได้ แม่ก็ได้ พี่ป้าน้าอา ปู่ย่าตายยายย่ายายก็ได้ที่เป็นผู้หญิง นะครับ ดูแลสุขภาพเขาหน่อย สุขภาพคุณเองคุณต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับหัวเข่า กล้ามเนื้อก้อนเนื้อ ปวดหัวปวดหลัง อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับกระดูกเส้นเอ็นเนี่ยต้องระมัดระวัง ถ้าเกิดว่าไปตรวจร่างกายตรงบริเวณทรวงอกหรือมดลูกสักหน่อยก็จะดี เกณฑ์ชะตาของคนวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้มีโอกาส ปวดท้อง ปวดท้องนี่ไม่รู้ว่ากระเพาะคากหรือเปล่านะ <laughs> หรือปวดท้องอย่างอื่นก็แล้วแต่นะสัปดาห์นี้นะปวดท้องปวดหลังปวดหัวคิดมากกังวลกังวลคิดมาก บางคนก็ไปฟังเรื่องของคนอื่นมาเขาพูดอย่างนั้นเขาพูดอย่างนี้เกิดความ ไม่สบายใจขึ้นมา เอ่อสิ่งที่สำคัญที่สุดคือว่าในช่วงของวันที่สอง สามเนี่ยยังดีอยู่พอวันที่สี่ ห้า หกเนี่ยเป็นจังหวะที่ไม่ค่อยดีของวันอาทิตย์เท่าไหร่ระวังเรื่องสุขภาพระวังเรื่องเครียด นะครับระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของผู้คนที่ทำให้เราปวดหัวนะครับ ในช่วงของวันที่สี่ ห้า หกไม่ค่อยดี อย่ารับโทรศัพท์แปลกๆระวังมิจฉาชีพ แล้วก็ มีความเครียดเรื่องการเงินเข้ามาอาจจะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะในช่วงสัปดาห์นี้ แต่ไพ่บอกว่าคุณสามารถหมุนเวียนจัดการเรื่องเงินได้ นะ เรื่องความรัก ถ้าเกิดมีปัญหาสะสมมา เรื่องคนรักมีโอกาสที่จะตัดสินใจ ห่างกัน นะครับ หรืออีกในหนึ่งแปลว่าคุณกำลังทุ่มเท ให้กับเพื่อนให้กับคนรักที่ไม่คุ้มค่าเท่าไหร่นัก นะครับ เพราะนั้นสัปดาห์นี้คนวันอาทิตย์เนี่ย มีภารกิจหลายอย่างที่ต้องจัดการรวมถึงเรื่องที่ไม่สบายใจด้วยบางคนก็เครียดเกี่ยวกับคนรักในบ้าน บางคนก็เครียดเกี่ยวกับเพื่อนฝูง นะครับ แต่สัปดาห์นี้ถ้าถามผมว่า จะลงทุน ซื้อขาย หุ้นส่วนทำอะไรดีไหมอย่า อย่า อย่าลงทุนสัปดาห์นี้เอาแค่สัปดาห์นี้ก่อน เจ้าชะตาได้ไพ่ดีไม่ต้องกังวล ดังนั้นเวลาเจ้าชะตาได้ไพ่ดีเนี่ยมันก็เป็นแรงผลักดันที่จะทำให้คุณผ่านปัญหาได้หมดเลยนะครับแต่สัปดาห์นี้มีหลายอย่างที่ต้องจัดการนะ หนักใจสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ส่วนมากมักจะเป็นเรื่องของคนอื่นที่เราต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยว นะครับผม ความรักไม่ค่อยดี ถ้าเรามีแฟนแล้วบางทีอาจจะมีเรื่อง ไม่เข้าใจกัน บางทีคนรักก็ ช่วงนี้รายจ่ายเขาเยอะก็อาจจะมาบ่นอะไรหน่อยเราก็บ่นต่างฝ่ายก็ต่าง ปะทะกันนะครับตำแหน่งที่อยู่อาศัยเนี่ย นะครับระวังปัญหาเกิดขึ้นภายในบ้านหรือข้างๆบ้าน นะครับงดการทะเลาะขัดแย้งกับใครนะสัปดาห์นี้ค่อนข้างเสียเปรียบนะครับขับรถขับราระมัดระวังสักนิดหนึ่งแต่เจ้าชะตาดีโดยมากจะมีปัญหาเรื่องของคนอื่นถ้าเราไม่ยุ่งมันก็คงไม่มีอะไร นะประมาณนี้ดูแลสุขภาพคนที่ผมบอกนะ ไม่ว่าจะเป็นบริวารหรือว่าญาติผู้หญิงก็แล้วแต่ดูแลสุขภาพคนที่ผมบอก คนในบ้านนั่นแหละ นะครับ วันที่ดีก็คือวันที่สองดีกลางๆสอง สามถือว่าดีสี่ ห้า หกไม่ค่อยดีเจ็ด แปดโอเค เจ็ด แปดยังโอเคนะครับมาดูเรื่องธาตุห้ามเสี่ยงโชคเยอะเสี่ยงโชคเยอะไม่ได้ เอานิดๆหน่อยๆพอติดปลายนวม นะสัปดาห์นี้เราจะรู้สึกมีอารมณ์รุนแรงในเรื่องของการเอาแต่ใจตนเอง นะครับระวังเรื่องคำพูดจะทำให้เกิดปัญหาคำพูดคำขีดคำเขียน นะ เรื่องเก่าสลัดทิ้งถ้าไม่ทิ้งวันหน้าจะทำให้เราเดือดร้อน นะครับโอเคบางคนต้องซ่อมรถนะ ถ้ารถมีปัญหาเนี่ยเตือนไว้ก่อน นะครับซ่อมรถ บางที ซ่อมเครื่องเครื่องยนต์กลไกมันบอกถึงเครื่องยนต์กลไก บอกถึงอุปกรณ์ภายในห้องนอนด้วย นะครับ โอเคไหม คนโสดล่ะ คนโสดช่วงนี้ถ้ามีรักใหม่ แล้วมีการพูดคุยกันแดนไกลทางโทรศัพท์ ทางพูดคุยผ่านอะไรพวกนี้ ผมยังอย่าอย่าให้ผมยังไม่ให้คุณไว้ใจเขานะถ้าคุณเพิ่งรู้จักเขาอย่าพึ่ง นะอาทิตย์แรกเนี่ยของเดือนเนี่ยสัปดาห์นี้ความรักยังไม่เด่นเท่าไหร่นะ คนโสดคนเพิ่งรักกันเนี่ยอย่าพึ่งนะโอเคครับ พิมพ์คำว่าดียิ่งขึ้นผมอยากให้สุขภาพคุณดีอยากให้กำลังใจคุณดีโอเคไหมนะครับเอาละ เรียบร้อย หมุนเงินได้ครับหมุนเงินได้ สี เสริมดวงพรุ่งนี้นะ แนะนำให้ใช้สีเขียวกับสีเหลือง นะครับสีเขียวกับสีเหลืองระวังพวกสัตว์มีพิษเล็กๆน้อยๆเนี่ย นะครับในที่นอนปลอกหมอนสะบัดซะหน่อย นะครับหรือใน บ้านอะบริเวณบ้านนะประมาณนี้ กลางค่ำกลางคืนก็ปิดประตูดูแลให้เรียบร้อยฟืนไฟนะครับ ในช่วงของโดยเฉพาะในช่วงของวันที่สี่ ห้า หกอันนี้เป็นคำเตือนนะการดูดวงนะไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะครับผมเจ้าชะตาได้ไพ่ดีแบบนี้อย่าเสี่ยงโชคเยอะมันดีในตัวไม่ได้ดีในโชคโชคยังไม่เด่นแต่ว่าติดปลายนวมเล็กน้อยพอได้ เลขหน้าไพ่ขึ้นมาเป็นเลขสอง สี่ เออ สอง สี่ ห้า หนึ่ง นะครับสอง สี่ ห้า หนึ่งสื่อนำโชค เลขบอกเลขตามเข้าใจไหมเลขที่เขาบอกเลขที่เราตามประมาณนั้น